สวัสดีครับ ผมจักรกฤษจากเพจดู่ทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายครับ วันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่เราอะไรล่ะ สกัดดู่ทุ่งโดยใช้แอลกอฮอล์นะครับ ที่ผมวันนี้ผมจะเรียกว่าการดู่ทุ่งสกัดเย็นนะครับ ดู่ทุ่งสกัดเย็นก็เท้าความก่อนก็คืออันเนี้ยได้จากการเอาแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปหมักกับดู่ทุ่งแบบบดแห้งนะครับ หมักทิ้งไว้ตอนนั้นน่าจะหมักประมาณเท่าไหร่ห้าหรือเจ็ดวันเนี่ยนะครับ ลืมแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันตกตะกอนนะครับ แล้วเราเอามากรองเอาได้น้ำแบบนี้มานะครับ แล้วก็น้ำขวดนี้ก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณห้าวันนะครับนี่นะครับตั้งทิ้งไว้มันก็จะเป็นน้ำใสๆนะครับ ไม่มีตะกอนไม่มีตะกอนไม่มีขุ่นอะไรแล้วนะครับ พวกนั้นเรากรองออกหมดแล้วทีนี้เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการกรองขั้นสุดท้ายนะครับ วิธีกรองการกรองก็ง่ายๆครับ ตามตำรับผม <laughs> ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็แมสนะครับ อันนี้ก็ที่กรองซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ก็กระปุกธรรมดานะครับ เราก็มาทำการกรองนะครับผม การกรองครั้งสุดท้ายนี้ก็เป็นการกรองพวกตะกอนต่างๆนะครับ พวกเศษผงเศษอะไรที่มันอาจจะมีนะครับ นะเราก็กรองให้เขาไหลลงไปนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำใสๆพวกผงแป้งที่มันโดนน้ำโดนแอลกอฮอล์มันก็จะจับเป็นก้อนข้นๆมันก็จะไม่ลงไปนะครับ เพราะว่าตัวแมสเนี่ยมันสามารถกรองได้ละเอียดพอสมควรนะครับ ผมก็ใช้แต่อันนี้เป็นที่กรองเห็นไหมครับยังค้างอยู่นะครับ เริ่มเริ่มแล้วครับ ต้องให้เขาหยดหยดลง กรองได้แล้วก็เพื่อเป็นการประหยัดนะครับ เราก็จะเทคืนนี่แหละครับ แต่ว่าก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ <laughs> อย่าให้มีฝุ่นมีเศษตะกอนเสร็จแล้วเราก็เอามาชั่งนะครับ อันนี้มันขึ้นที่หกร้อยน่าจะประมาณห้าร้อยนะครับ น่าจะประมาณห้าร้อยเป็นน้ำหนักของน้ำเราก็จะเอามาแบ่งครับ โถแก้วเปล่านะครับ ก็ตีไปสามร้อยเนาะถอยให้เขานิดนึงสามร้อยบวกอีกสองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อยห้าสิบนะครับ เราก็ลองเทลงดูห้าร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับ ได้แล้ว โอเคครับ เฉลี่ยกันแล้ว ได้ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบอันนี้ก็ห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ เท่ากันแล้วสามสองขวดนี่ ปิดไว้หน่อยเดี๋ยวระเหยออก หลังจากที่เราชั่งสารได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะตีไปห้าร้อยห้าสิบนะครับ หักออกจากขวดร้อยหนึ่งนะครับ หักออกจากขวดเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้นี่ สารนี่ก็จะเป็นสอง เมื่อกี้เป็นสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบ มันได้ถึงตรงนี้แล้วเราก็ บวกเพิ่มไปอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะประมาณ แปดร้อยนะครับ <laughs> ชักงง เราก็เอาสารที่เราเลือกนะครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปในนี้เลย ให้มันขึ้นไปจนถึงแปดร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะเอา สารหรือน้ำมันที่เราเลือกนี่ ไปแทนที่นะครับ ไปแทนที่แอลกอฮอล์ นะแปดร้อยแล้วนะครับ นี่ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้สารสองขวดแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำดู่ทุ่งสกัดแอลกอฮอล์ผสมกับน้ำมันที่เราจะเอามาแทนที่แอลกอฮอล์นะครับ ถัวเฉลี่ยกันแล้วก็ตีไป ตีเป็นแปดร้อยนะเอาตีไปแปดร้อย ขวดนี้ก็ประมาณแปดร้อย นะครับ พอๆกัน ถัวๆเอานะครับ สรุปว่า ในนี้เนี่ยมีน้ำ น้ำแอลกอฮอล์ที่สกัดมาจากดู่ทุ่งแห้งสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีน้ำมันน้ำสารที่เราจะมาแทนที่แอลกอฮอล์สองร้อยห้าสิบนะครับ เป็นเท่าไหร่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย บวกกับน้ำหนักขวดก็โดยประมาณนี้นะครับ ตอนทำเราก็อาจจะจดไว้ก็ได้หรือกะประมาณเอา ทีนี้ เราก็ไปสู่ขั้นตอนสำคัญก็คือจะเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าน้ำมันดู่ทุ่งสกัดเย็นก็คือเราไปไล่แอลกอฮอล์ออกนะครับ จะทำยังไงก็ได้ให้แอลกอฮอล์ระเหยออกไปให้หมดนะครับ น้ำหนักก็จะถอยลงมานะครับ น้ำหนักนี่ก็จะถอยลงมาสองร้อยห้าสิบนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เขาระเหยไปคงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราทำแบบบ้านๆ ก็คือน้ำหนักถอยลงมาปุ๊บ แสดงว่า แอลกอฮอล์ระเหยไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่น้ำหนักของน้ำมันกับน้ำหนักขวดนะครับ หลักการง่ายๆนะตอนนี้มันอยู่เกือบแปดร้อยนะเอาขวดนี้ ขวดนี้แปดร้อยอ้าวเกือบแปดร้อยแหละ ก็คือ น้ำหนักขวด น้ำหนักแอลกอฮอล์สกัด น้ำหนักน้ำน้ำมันรวมกัน เราได้ตรงนี้แล้วเราคนให้เข้ากันนะ แล้วเราไปตั้งตากแดด ไปเป่าไปพัดไปวีไปทำยังไงก็ได้นะให้แอลกอฮอล์ระเหยออกไปให้หมด น้ำหนักมันก็จะ ถอยลงมานะครับ ถอยลงมาอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือแอลกอฮอล์หายแล้ว ก็จะเหลือแต่สารสกัดดู่ทุ่งกับน้ำมันที่เหลือ เราก็เอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้ผมเรียกว่าน้ำมันดู่ทุ่งสุดสกัดเย็นนะครับ ของจักรกฤษนะครับ คลิปนี้ก็ คงพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ